บ่มีขี้ไม่เงียครับ ปลาโต โอ้ ได้เวลาแล้วเวลาอันสมควรแล้วครับผม พูนเห็นกระรอนยังวะ ใส่เบ็ดกุ้งครับผม มันถือปลาแล้ววะ โอ้ของแท้เลยพี่น้อง อุ้ย ปลาพี่น้องครับ นี่ครับ ปลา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 พี่น้อง อุ้ย เอา กุ้งสดๆเลยตัวนี้ ได้หลายครับ โอ้คักในเลยเนาะ ปาดโธ่มึงกับสามมือครับ บ่มีขี้ไม่เงียครับ ปาดโธ่คักเนาะ ของแท้ครับ บ่ตายแล้วครับพี่น้อง โอ้สดสดร้อน เดี๋ยวไปอันนี้ครับจัดการครับ โอ้มาฐานสามวันครับผมสามมือพี่น้องเอ้ย เงียห้ำครับผม เงียห้ำขัวรำขั่ว กับ อ่าข้าวคั่วครับผม แล้วก็หัวหันปลาดุกผสมกันครับสุดยอดสามมือครับ